สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับ ช่อง PK-FAM-LY วันนี้พลอยขวัญจะพาเพื่อนๆทำ honey jelly หรือเจลลี่น้ำผึ้งค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ช่องป้าหนึ่งตึงโป๊ะพ่อพลอยขวัญดูช่องป้าแล้วพลอยขวัญอยากทำเจลลี่น้ำผึ้งมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ลุยเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะถุงพลาสติกกับหนังยาง ที่ขาดไม่ได้คือน้ำผึ้งค่ะ เรามาเริ่มแกะฝากันเลยนะคะ นำน้ำผึ้งเทใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ จากนั้น ใช้หนังยางมัดถุงพลาสติกมัดไปเรื่อยๆให้มันแน่นนะคะ จากนั้นเทน้ำผึ้งใส่ถุงต่อไปค่ะ ตอนเทต้องระมัดระวังมากๆ ไม่อย่างนั้นอาจจะเลอะเทอะเปื้อนได้ค่ะ มัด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  พร้อมเอาไปแช่ช่องฟิตแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันรออีก2 ชั่วโมงค่ะ เรามาดูกันเลย <laughs> ภารกิจในวันนี้ถือว่าสำเร็จไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำเจลลี่น้ำผึ้งแบบพลอยขวัญลองทำได้เลยนะคะ มันง่ายมากๆเลย วันนี้พลอยขวัญขอตัวก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ